พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันศุกร์ที่ 2 กันยายน คริสตศักราช 2022 คำพยานชีวิตโดยคุณเดอริกซูน เพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ความกังวลและความเชื่อ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 9 ข้อ 9 ถึง 20 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 9 ข้อ 9 พระเจ้าทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งของคนที่ถูกกดขี่ ทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งในเวลายากลำบาก คุณเดอริกซูนเป็นพยานว่า
ผมจัดการกับความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้ามาเป็นเวลานาน บางวันผมรู้สึกว่า ผมสามารถจัดการกับอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิต แต่บางวันผมกลับรู้สึกเหมือนต้องแบกภาระหนัก จนแทบจะต้องคลานไป ความเครียดอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากการระบาดใหญ่ของโรค ทำให้อารมณ์ร้ายของผมจัดการได้อย่างยากลำบาก และเกือบทุกวันที่ผมรู้สึกติดอยู่กับปัญหาที่ไม่มีทางออก ความเครียดในช่วงเวลาเหล่านั้นส่งผลกับผมอย่างยิ่ง แต่สิ่งเหล่านี้ได้สอนเกี่ยวกับฤทธิ์อำนาจและการปลอบโยน และพระกำลังของพระเจ้าในรูปแบบใหม่ ผมเป็นผู้เชื่อ และสนทนากับพระเจ้าเสมอ แต่ปีนี้ต่างไปจากเดิม ผมยึดมั่นในความเชื่ออย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ผมอธิษฐานและสรรเสริญพระเจ้าสำหรับวันใหม่และพระพรใหม่ แม้ว่าความกังวลของผมจะยังคงอยู่ แต่ความสัมพันธ์ของผมกับพระผู้สร้างช่วยให้ผมสงบ และสามารถคิดถึงความจำเป็นของคนอื่นได้ เพราะพระเจ้าอยู่กับผม ผมจึงสามารถละทิ้งความรู้สึกแย่ๆ และทำงานได้อย่างดี และผมระลึกเสมอว่า การขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าและผู้อื่น เป็นเรื่องที่ควรกระทำ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ในวันอันแสนมืดมิด ความสว่างของพระเจ้ายังอยู่กับข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่กำลังต่อสู้กับความกังวล ข้าแต่พระเจ้า โปรดประทานกำลัง การทรงนำ และความภาคเพียรแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะสามารถรับมือกับความท้าทายในชีวิต และรักผู้อื่นเหมือนที่พระเยซูทรงทำ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ